นะครับผม ตอนนี้เห็นหน้าต่าง share screen ของผมนะครับ
ครับ เห็นครับผม
โอเคครับผม หลักการของ Send email with option นะครับ มันก็คือเป็นการส่ง approve ในรูปแบบหนึ่งครับผม แต่หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าหรือบางท่านอาจจะไม่เคยจับพวกตัว Power Platform มาก่อนนะครับผม ก็คือทาง Microsoft เนี่ย เขาจะมีตัวหนึ่งอยู่แล้วครับ จะเป็น Step Approve ก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับการ Approve โดยเฉพาะเลยครับผม ก็คือจะเป็นตัวนี้ Start and Wait for an Approval แต่ตัวนี้ครับผมจะสามารถ Approve ได้เฉพาะอีเมลที่อยู่ในองค์กรเท่านั้นครับผม ส่วนตัว Send email with option เนี่ย จะสามารถส่งให้กับคนนอกองค์กร รวมถึงอีเมลตระกูลอื่น ไม่ว่าจะเป็นจำพวกGmail Yahoo หรืออย่างอื่นได้ครับผม จะไม่ได้จำกัดเหมือนตัวนี้ แต่ว่าในเรื่องของความสามารถในด้านการทำงานนะครับ ในส่วนของตัว Start and Wait for Approval ตัวนี้จะเหนือกว่าอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันทำมาสำหรับ Approve โดยเฉพาะ ในส่วนตรงนี้ครับผมแนะนำว่าจะใช้สำหรับในส่วนของการ approve เล็กๆน้อยๆแบบเราอยากจะยืนยันจากทาง consult หรือทางลูกค้าเงี้ยผมยืนยันเล็กๆน้อยๆต่างๆ เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบไปดูนะครับว่ามันนะครับใช้งานยังไงครับ อย่างแรกนะครับผมวิธีเข้าใช้งานของมันเนาะเราก็ทำการเปิดครับผม Power Automate ขึ้นมาครับจากจุด9จุดของทาง Microsoft ครับผมจุด9จุด Power Automate ครับผม แล้วก็มาทดลองสร้างในส่วนของตัวเป็น New Flow ครับ แล้วก็เป็น Instant Cloud Flow ครับผมก็คือเราจะเริ่มจาก Flow กดเองก่อนนะครับผม พอเราสร้างมานะครับผม มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณอย่างนี้ขึ้นมาครับ Manual Trigger Flow ตรงนี้ก็คือไม่ต้องสนใจอะไรมันครับผม มันคือเป็นการบอกว่า flow เนี่ยจะเริ่มเมื่อกดเอาครับผม ทีนี้ครับเราก็จะมาทำการ new step ครับผม search หาครับผม send email with option เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ นี่ครับผม ที่มันเป็นของ Office 365 Outlook นะครับผม โดยหน้าตาของมันก็หน้าตาของกล่องที่ set up อะครับ จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองกรอกเป็นอีเมลตัวเองดูนะครับ เพื่อให้มันส่งหาผมเองเนาะเป็นการ test ก่อน subject mail ตรงนี้ก็คือ subject ตรงหัวอีเมลนะครับ ว่าอยากให้มันเป็นหัวเรื่องอะไร สมมติก็ please review and approve ส่วนตรงนี้ครับผม user option ครับ ตรงนี้คือเราจะกำหนดครับว่าในอีเมลของเราครับ จะมีปุ่มอะไรบ้างให้กับคนที่เราส่งไปครับ กด โดยสามารถตั้งได้เลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะตั้งมาสักสองอันครับ เป็น approve ลูกน้ำครับ แล้วก็คำว่า reject ครับผม ก็จะนับเป็น 2 ปุ่มครับ ปุ่มแรกคือปุ่ม approve คั่นด้วยลูกน้ำแล้วก็ตามด้วยปุ่ม reject ครับผม header ตรงนี้คือ header ของตัวกล่อง approve ครับ ผมจะใส่เป็น please review approve selection text ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ text บนหัวของปุ่มพวกนี้ครับ งั้นผมจะใส่เป็น please select แล้วกันนะครับ ตรงนี้ body ก็คือตัว body email ครับผม ตรงนี้ผมจะใส่เป็น please review and approve this email important ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้อีเมลที่เราส่งไปครับ มี important เป็นอะไร เป็น low เป็น normal หรือเป็น high ครับผม แล้วก็สามารถแนบไฟล์เข้าได้ครับผม ในส่วนข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอข้ามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งตัวนี้ให้ทุกท่านดูก่อนนะครับผมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเค อีเมลเข้าแล้วครับ นี่ครับผมหน้าตาโดยทั่วไปครับ มันจะมาในลักษณะนี้ครับผม ซึ่งตอนแรกครับอาจจะยังไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะมันยังแบบตีๆกันอยู่เนาะเราอาจจะต้องไป config เพิ่ม เห็นไหมครับว่าอย่างแรกเลย please review approve มาจากที่เราพิมพ์ไปเป็นหัวเรื่องเนาะ ตรงนี้จะเป็นส่วน body ครับ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ text ข้างบนปุ่ม approve ครับ please select approve reject อะไรก็ว่าไปครับผม ทีนี้สมมติว่าผมจะทำการกด approve นะครับ กด approve ปุ๊บ นี่ครับผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้ขึ้นมาว่า thank you your response approve has been successfully register ครับหมายความว่าเราอะได้ทำการกด approve ไปแล้ว ทีนี้มันจะมีในส่วนบางส่วนครับที่แบบว่าหน้าเนี้ยครับ มันจะยังคงอยู่แบบนี้ หมายถึงว่าเรายังสามารถกดได้อยู่ครับ แต่ว่าพอเรากดไปอะครับผม มันจะแสดงว่าflow เนี้ยได้ทำการ run อะเสร็จสิ้นไปแล้ว ไม่สามารถที่จะส่งอะไรเพิ่มได้อีก ฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับว่าพอมันจะมีการมากดซ้ำหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผม สามารถที่จะกดครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้เลยเพราะว่า flow ก็จะอ่านค่าแล้วว่าอันนั้นเมื่อกี้เรากดอะไรมา ทีนี้เราก็จะไป setting นะครับว่าจะให้รูปแบบมันเป็นอย่างที่เราต้องการเนาะ โดยส่วนตัวผมจะแนะนำเป็นตรงนี้นะครับผมปิดเป็น no ไว้ครับผมปึ๊บเราจะลองเป็น no ทุกอันเลยนะครับผมนี่ลองทดสอบดูครับ ถ้าเราปรับในส่วนของตรงนี้เป็น no ทุกอันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะสักครู่นะครับโอเค no ปุ๊บ เราก็มา setting ตรงนี้เป็น yes hide HTML message แล้วลองกด test ดูใหม่ครับผม อันนี้ผมหน้าตาเปลี่ยนไปละ จากตอนแรกมันก็จะมีอันนี้แถมมาด้วย ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวของ HTML message ครับผม ส่วนด้านบนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผมขึ้นมา ซึ่งเห็นไหมครับว่ามันจะมีบางส่วนที่แตกต่างกันก็คือ ในตัวของด้านบนนะครับ จะไม่มีในส่วนของ text ตรงนี้ขึ้นมา ครับผม ทีนี้พอผมลองกด approve จากตรงนี้นะครับผมปุ๊บนี่ครับผมมันก็จะขึ้นเป็นส่วนแบบนี้ครับขึ้นมา ก็คือมันจะดูง่ายกว่าในรูปแบบนี้ครับผม แล้วก็พอเรากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับผม มันก็ยังจะขึ้นอยู่ว่าเราอะได้ทำการ action เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยแนะนำว่าให้ setting เป็นดังรูปแบบนี้ดีกว่าครับ เพื่อให้มันนะครับ สามารถดูได้อย่างง่าย ๆ ทีนี้2อันล่างนี้คืออะไรครับผม2อันล่างนี้ก็คือจะเป็นในกรณีที่เราใช้เป็นในส่วนของตัว HTML message ครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องเซตตรงนี้เป็น no ครับผม use only HTML message เป็น yes hide HTML message เป็น no ครับ แล้วก็ show HTML confirmation dialog ครับผมเดี๋ยวผมลองกด yes นะครับ โอเคครับผม ทีนี้ลอง test ดูครับผม มันก็จะมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม สังเกตไหมครับว่ากล่องข้างบนเมื่อกี้ครับมันหายไป ทีนี้ผมจะลองกดเป็น approve ดูครับผม นี่ครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่าง confirm มาให้ว่าเราต้องการที่จะ confirm เป็น approve ใช่หรือไม่ครับผม ถ้าเรากด confirm มันก็จะเด้งไปหน้าแบบนี้เหมือนเดิมครับผมก็คือเรา confirm แล้วว่ามันเป็น approve ส่วนในส่วนของอันสุดท้ายนะครับ เป็น Hide Microsoft Footer ในส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะแล้วแต่ว่าเราส่งอีเมลไปให้ Gmail หรืออย่างอื่นหรือเปล่า เราต้องการจะ hide ในส่วนของ Microsoft Footer ไหม แล้วก็บางทีครับในส่วนของตรงนี้ มันอาจจะเกี่ยวกับตัวเบราว์เซอร์ที่เราใช้ด้วยว่ามันจะทำงานถูกต้องหรือเปล่าครับผม ถ้าทำงานถูกต้องมันควรถ้าเกิดเราปรับเป็น yes นะครับ มันควรที่จะ hide ในส่วนของตัว footer ของอีเมลเราไว้ครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ hide กันหรอกครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเราส่งมาจากไหน ทีนี้เรามาดูการใช้งานการจริงในบ้านหนึ่งครับผม ทีนี้ผมจะลองสร้างในส่วนของการทำงานจริงขึ้นมานะครับ จะเป็น process แบบว่าเราสร้างเอกสารขึ้นมาครับในตัวของ SharePoint หรือก็คือ Database ของเรานะครับขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วเราก็จะทำการส่งอีเมลนะครับ ไปให้กับคนที่เราต้องการให้อนุมัตินะครับกดอนุมัติเอกสารนั้นกลับมา โอเคเดี๋ยวผมจะลองสร้าง list ใหม่ขึ้นมาสัก list นึงครับ ก็คือเป็นการสร้าง table ใหม่ขึ้นมาเนาะสักอันหนึ่ง ชื่อว่า test approve email เดี๋ยวผมจะให้คอลัมน์เป็นตัวเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วกันนะครับผม tel เฮ้ยผมที่เรา add ก็มีเท่านี้เนาะจะมีในส่วนของ title tel แล้วก็ attachment ครับผมที่จะ add ที่จะแนบไป ทีนี้ครับผมให้เรากลับมาที่ flow นะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ละ เราจะไม่ทำการกดเพื่อรันมันละ เราจะให้มันรันผ่าน flow เอง รันผ่านตัว SharePoint เนาะ โดยเราจะใช้ trigger ที่มีชื่อว่า when an item is create trigger นี้ครับเอาไว้จับให้ flow ครับมันทำการรันตัวเองขึ้นเมื่อมี record อะครับถูกสร้างขึ้นที่ตัว SharePoint หรือตัว list database ของเรา เลือก site ครับผมก็จะเลือกเป็น site ของผมนะครับ list ครับผม list ก็ตัวที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เลย test approval email ประมาณนี้ครับผม ทีนี้เราก็จะเอาในส่วนของตัว attachment ของไฟล์ที่เรา add มาเนี่ยมาด้วย เราก็จะทำการบวกตรงนี้ครับผม add an action get attachment ก็คือเป็นการเอาไฟล์ attachment นะครับ มาจาก record ที่เราเพิ่งสร้างมา เราก็ทำการเลือก site ครับผม เลือก list ที่เราเพิ่งจะสร้าง test approve email ID ตรงนี้นะครับผมเลือกจากกล่องข้างบนครับ when an item is create เนาะจะเป็น ID ของ record ตัวนี้ครับผม นี่ผมจะเป็น field ID ตัวนี้เลือกเป็น ID มาครับปุ๊บ ทีนี้ครับผมหลังจากที่เราทำการ get attachment มาแล้วนะครับผม เราจะต้องทำการ get ในส่วนของตัว content ของมันมาด้วย ก็คือเป็นการ get เหมือนตัวไฟล์ครับมา ในส่วนของ get attachment ตรงนี้ครับผมจะเป็นการ get แค่ว่าลิงก์ของไฟล์ชื่อไฟล์อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ get เนื้อหาข้างในมาด้วย ทีนี้เราต้องทำการ get เนื้อหามันมาครับผม เป็นการ get attachment content ครับผมปึ๊บมา เลือก site ครับผม เลือก list ครับ ก็คือ database ของเราเป็นตารางไหน test approval email ID ตรงนี้ก็นี่แหละครับ when an item is create โบะตามนี้ ไฟล์ identify ก็คือเป็นไฟล์ตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้ครับผม ID ที่มาจาก get attachment ครับผม ก็คือแต่ตัวนี้ ทีนี้มันจะเกิดการวน loop เกิดขึ้นครับผม apply to each ก็คือเป็นการวน loop ครับ ก็คือว่ามันก็จะทำการ get content นะครับ ตามจำนวนไฟล์ที่เรา add เข้าไป แล้วทีนี้อ่ะเราจะทำการส่งอีเมลเข้าไปใช่ไหมครับผม แต่ว่าเราจะไม่สามารถดึงเข้าไปตรงๆได้นะครับ สมมุติว่าผมดึงตรงๆใช่ไหมครับ ผมดึงตัว attachment name เนาะมาจาก get attachment เป็น display name ปึ๊บ ดึงมาจากตัวนี้ดึงมาจาก ส่วนหนึ่งนะครับผมทีนี้เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้น loop ตรงนี้ครับผมสมมุติว่าเรามีไฟล์ attachment 2ไฟล์นะครับ มันก็จะทำการส่งอีเมลเราครับ2รอบตามไฟล์ เราก็เลยจะยังไม่สามารถที่จะดึงค่ามาส่งตรงๆได้ วิธีทำของเราครับก็คือเราจะทำการยัดในส่วนของตัวไฟล์แนบของเราอะครับผมลงในตัวแปรก่อน เพื่อมาส่งมาได้ในทีเดียว ทีนี้ครับผมเราก็ได้ใช้ตัวแปรเราก็ได้สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวนึงครับโดยใช้ตัว action ที่ชื่อว่า initialize variable ครับผม ตั้งชื่อครับผมเป็น attachment type ตรงนี้นะครับผมตั้งเป็น type เป็น array ครับโอเคผมทีนี้ข้างใน loop ของตัวนี้ครับผม loop ที่เราทำการ get attachment content มานะครับผม ให้เราทำการนะครับใช้ตัว action ที่ชื่อว่า append to array variable action ตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ action ตัวนี้มีไว้สำหรับในการยัดค่าเข้าไปในตัว array ครับผม ก็คือสมมุติว่ามันมี2ไฟล์ใช่ไหมครับ มันก็จะยัดไฟล์1ก่อนปุ๊บแล้วค่อยยัดไฟล์2ต่อประมาณนี้ครับผม มันคือคำสั่งยัดไฟล์เข้าไปนั่นเอง ทีนี้เราจะเลือกตัวนะครับเป็น attachment ตัวนี้ครับผม ส่วน value ตรงนี้ เราจะยังไม่สามารถเลือกตรงนี้ตรงๆได้นะครับผม เราจะต้องมาทำการเขียน coding เข้าไปในรูปแบบของตัว JSON ครับผม โดยจะประกอบด้วยคอลัมน์ name ก่อนครับผม name ตรงนี้คือชื่อไฟล์ครับผม ชื่อไฟล์ผมก็จะเอาตัว display name มา ลูกน้ำครับผม ตามด้วย content byte ครับผม เพราะว่าไฟล์ของ SharePoint ครับ มันจะเป็นไฟล์ที่ทำการแปลงมาเป็นในรูปแบบของ base 64 ครับผม เพื่อให้มันจัดเก็บไฟล์ได้เยอะขึ้น มันเลยจะไม่ใช่ไฟล์รูปดิบ เราเลยต้องมาทำให้มาแปลงค่ามันก่อนครับผม ตรงนี้ เลือกตรงนี้นะครับ attachment content เลย ทีนี้เสร็จแล้วยังไงต่อ เรากลับไปที่ตัวอีเมลแล้วครับผม send email with option กดตรงนี้ครับผม switch to input entire array ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับผมก็คือเราจะสามารถใส่เป็นชื่อตรงๆได้เลย แล้วก็เป็น content ตรงๆได้เลยครับ แต่สมมติว่าเราอะครับมีในรูปแบบนี้แล้ว เรามีตัว array อยู่แล้วครับผม เราสามารถกดยุบปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราคลิกตัวแปรเข้าไปได้เลยครับผม ทีนี้ผมจะลองเซฟนะครับแล้วผมจะลองทำการส่งดู ก็แต่ก่อนอื่นเรามาเพิ่มอะไรหน่อยดีกว่าใน body ครับผม body ตรงนี้เมื่อกี้ในตัว database ของเรานะครับ มี list ที่ชื่อว่า title กับ tel ใช่ไหมครับผม ทีนี้ผมจะลองเอามาเพิ่มนะครับ เป็นสมมติเป็น ID เนาะ ID เราก็จะทำการเลือก ID นะครับ จากในส่วนของตัว when an item is created มาครับผมก็คือ ID จาก record ที่เราสร้างนั่นเองมาวางโป๊ะลงไป ตัวที่ 2 จะเป็นตัวสมมติผมว่าให้มันเป็น name แล้วกันนะครับผม แต่ว่า field ของเราชื่อ title แล้วก็ใส่ title เข้าไป ตัวที่ 3ครับผมเป็น tel ครับ telephone no เป็น tel ครับ ที่เดี๋ยวจะลองดูนะครับผมว่ามันรันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามากด new เข้าไปเลยนะครับ new title ตรงนี้ผมเป็นชื่อผมแล้วกันนะครับ เป็นทั้ง tel แล้วก็แนบไฟล์เข้าไปสักไฟล์หนึ่งครับผม กด save ครับผม ทีนี้ record เราเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรอ flow มาทำการจับแล้วก็รันนะครับผม เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูครับว่า flow มันทำการรันหรือยัง ในส่วนนี้ต้องใช้เวลาสักครู่นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ flow เริ่มรันแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะรันสำเร็จหรือเปล่านะครับ โอเค เมลเข้าแล้วครับผม พอดีไฟล์มันใหญ่นิดหน่อยก็เลยอาจจะนานนะครับผมทีนี้เห็นไหมครับ ไฟล์เราเข้าละ ก็จะมี ID เราโชว์ name เราโชว์ครับผม telephone number ตึ๊ดๆเข้าไป โอเคปุ๊บปุ๊บ โอเค ทีนี้ครับผม เราจำเป็นที่จะต้องไปเพิ่มตัวหนึ่งครับผม เพื่อให้รู้ว่า record ตัวเนี้ยมัน approve แล้วหรือยังเนาะ เพื่อเราจะทำการใช้ข้อมูลต่อไป เราจะสร้าง add column เข้ามาครับผมเป็น text นะครับผม มาอันหนึง เอาเป็นชื่อว่าstatus แล้วกันนะครับ เป็น single text สร้างมาหนึ่งอันครับผม status ตรงนี้เราจะยังไม่ใส่ค่าเลยนะครับผม ทีนี้เราก็ทำการ edit ครับผม ข้างใต้ในส่วนของ send email with option ครับผม new step ขึ้นมาครับผม แล้วก็ทำการอัปเดต item ครับผม เลือก site ครับผม เลือก list ของเราครับ ID ตรงนี้คือเราก็สามารถเอา ID จากตรงนี้มาได้เลยครับ ID จากตรง when an item is created มาได้เลย เพราะว่ามันคือ ID เดียวกัน ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนค่าอะไรครับผม เราจะมาเปลี่ยนค่า status ว่า status ที่เราเลือกตรงเนี้ยเป็น status อะไรเนาะ ให้เรากดที่ช่อง status ครับผม นี่ครับผม Send email with option ของเราเนี่ย มันจะมีอยู่ 4 ตัวครับผม จะมี select option user email address user tenant ID แล้วก็ user ID ครับผม สิ่งที่เราจะเอาครับก็คือเป็นตัวของ selected option ครับผม หรือก็คือในส่วนของตัวนี้ครับ นี่ว่า user ครับทำการเลือกอะไรเข้าไป นี่เดี๋ยวจะลองใหม่อีกครั้งหนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดไปแบบ test ดูเพื่อให้มันรวดเร็วขึ้นนะผม test เสร็จปุ๊บ เราไปสร้างเข้าไปใหม่ครับผม เป็นช่อง status เรายังว่างอยู่นะครับผม ที่เราทำการ add ไฟล์เข้าไปสักไฟล์หนึ่งครับผม โอเคครับผมปึ๊บทีนี้เราก็รอ flow ทำการ run ครับโอเคครับเมลเข้าแล้วครับผม โอเคครับ ทีนี้ผมจะลองกด reject ดูนะครับผม confirm reject ครับทีนี้เราจะกลับไปที่ตรงนี้ครับผม SharePoint ของเรา นี่ครับผมเห็นไหมครับว่าค่าที่เราเลือกครับเป็น reject เข้ามาในช่องของเราแล้ว ในส่วนตัวนี้ครับผม มันอาจจะทำได้ไม่เท่ากับตัว approval หลักของตัว Microsoft นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเหมือน approve เล็กๆน้อยๆหรือส่งอารมณ์แบบว่าเหมือนแจ้งให้ทราบ แล้วให้อีกฝั่งหนึ่งทำงานกดเพื่อ รับทราบมาครับ น่าจะใช้ได้ประโยชน์สูงสุดครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมมีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
อืมไม่มีครับผม
ครับผมก็ถ้าหากไม่มีนะครับผมหรืออาจหากมีเพิ่มเติมก็สามารถ ส่งมาทางเซลล์ได้ทีหลังนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มารับฟังเนาะก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ